สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหม่ม
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเชียงใหม่หลายวัน กินอาหารเหนือมาจนเบื่อแล้ววันนี้อยากกินอาหารจีน
อือหือ
นึกถึงกัน เลยแวะมา
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมในช่วงนี้
ทูลู มีเสมอ
มีอะไรมั่ง
มีทุกเดือน
ค่ะ
มีทุกวันอย่างที่ก็ว่านะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นโปร
ตัวอย่างเช่นอะไรมั่งนี่
ตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นปลาสด
ปลาสด
จากทะเลปลาเก๋าแดงปลาเต่าเต้ยสดแบบ
ค่ะ ค่ะ
กินปุ๊บนี่หวานเลยนะคะสำหรับเดือนกรกฎานี้
กรกฎาคม
แล้วก็เราเปิดตัว เป็ดกีตาร์ค่ะ เป็ดกีตาร์คือจะเป็นเป็ดปักกิ่งนั่นแหละ
ค่ะ
แต่สไตล์ฮ่องกงกินเนื้อพร้อมหนัง
ค่ะ
กรอบนอกแล้วก็เนื้อนุ่มนั่น
นุ่มใน แต่ว่าเรามาเนี่ยนะ
อร่อย
เราจะยังไม่กินอาหารทะเล เพราะเราเพิ่งกลับมาจากทะเล แต่เราจะกินอีนี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่เมื่อกี้ที่พี่บอกอ่ะ มีอะไรที่ต้องสั่ง เราสั่งอะไรมั่งนะ เราจะต้องสั่งข้าวหยก
เขาหยก เขาโยกจะต้องสั่งเต้าหู้ยัดไส้น้ำแดง
เต้าหู้ ค่ะ
จะต้องสั่งขนมผักกาด
ขนมประกาศ
แล้วก็เต้าหู้ออร์แกนิกของเราด้วยแล้ว
ใช่ แล้วมีเต้าหู้ยัดไส้
ใช่อันนี้มีแล้วก็มีโอ้ยวันนี้สั่งต้องสั่ง
ค่ะ เมื่อกี้เราสั่งไก่อะไรด้วยนะไก่นึ่งถั่งเช่า
อย่าง ไก่นึ่งถั่งเช่า ไก่นึ่งถั่งเช่าใช่
เดี๋ยวเราต้องไปสั่งนะคะ
ใช่อันนี้อร่อยแล้วก็ราดหน้าที่ติดใจกันไว้
มี ใช่ ต้องเบิ้ลราดหน้าตามนะคะ
อ๋ออันนี้ก็
มันหอม
ค่ะ
กลิ่นกระทะไม่ไหม้
ค่ะ ใช่อาหาร
แล้วก็มีติ่มซำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปสั่ง
ค่ะ
หลายๆอย่าง มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ เราคิดว่าเราจะสั่ง
เราจะต้องสั่งขนมจีบต้องสั่งฮาเก๋าฟันโก
ขนมจีบ ฮะเก๋า ฟันโกด้วย
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ค่ะ
แล้วก็มีกุ้ยช่ายทอด
กุ้ยช่ายทอด อันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
อ๋อ ใช่
นะคะ
นะคะแล้วเยอะมากเลยอ่ะอยากชิมอะไรเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน แต่ของหวานที่เราต้องไม่พลาด
ค่ะและ ตอนนี้คือออกจากเตาร้อนๆขนมไหว้พระจันทร์
เราจะต้องกินขนมไหว้พระจันทร์ มีหลายไส้ด้วยอาแจ๋
ใช่ ใช่เราจะมีไส้ทุเรียนไข่เค็มเม็ดบัวไข่เค็มโงยิ้นแล้วก็คัสตาร์ด
อะไรมั่ง ใช่
วันนี้คือเราต้องเตรียมตัวก่อนเพราะว่าไหว้พระจันทร์เราคุณลูกค้าจะ
ทำไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเราจะต้องเริ่มกินตั้งแต่วันนี้ก่อนของอร่อย
ค่ะแล้วเราก็จะมีสั่งอีกอันที่เราจะไม่อยากพลาดก็คือโอนิแปะกล้วย
นะคะ ของฝาก โอ้ค่ะของอร่อยมันอร่อยหลายอย่างฉะนั้นมาแต่ละครั้งอย่ากินเหมือนเดิมนะต้องกินหลายๆอย่างที่แบบนุ
ใช่ ให้มันครบ
ครบใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไร
ได้ค่ะ นะคะ
ไปค่ะ
ค่ะ
อันแรกก็มาแล้วนะคะ
คนที่จะไปประชุมก็
เข่าหยกนะคะ
ต้องคนที่ตั้งใจมากินอาหารอย่างเดียว
ถัดไปก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็เป็นขนมผักกาด
โอ้สวยงามฮะใหญ่โตสวยงามมากเลย
แล้วก็จะเป็น เผือก
ปั่นโก ฟองเต้าหู้ แล้วก็
ผู้ชายชอบ
จะบอกกุยช่ายที่นี่อร่อยจริงๆ อยากให้ลองนะคะ
เอาตายแล้วมีสามชิ้น
แล้วก็มี ขนมจีบ
ตบตีหน่อยแล้ว
ตีกันเนี่ย ต้องตบตีสิ
อันนี้เป็นเต้าหู้ออร์แกนิกนะคะ
จากจีนที่สีแดงๆนี่เป็นสี
ฮักก้า พูดว่าอะไรเต้าหู้
เป็นสีจากข้าวแดงเลยค่ะโต
เทฟู
อ๋อ
ฟู
อันนี้ก็คือใ
เตาฟูก็คือเต้าหู้อ่ะ
ข้าวแดง
ช้ผงจิ้ว
ผงจิ้วคืออะไรวะ
เป็นอันที่เอาเหล้าน้ำเหล้าออกมาแล้ว เราก็เหลือแต่ตัวแป้งไง ส่วนอันนี้ก็คือลาบ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดนะคะ ในเมื่อเราสั่งเป็ดปักกิ่งมาแล้ว เราก็เอาส่วนของเนื้อมาทำลาบนั่นเองนะคะ
ห่อเจี๊ยะห่อเจี๊ยะ
กุยช่ายเป็นยังไงคะ
กุ้ยช่ายอร่อยมากๆเลยค่ะแป้งมันมีความกรอบแล้วข้างในมันจะนุ่ม
อร่อยมากๆ นั่นไงเห็นไหม
แล้วมันหอมอะไรบางอย่าง
บอกแล้วว่าต้องไม่พลาด
อืมอร่อยมาก
ไอ้นี่ผมประกาศแพ้เลย
ต้องกินแบบไม่จิ้ม
เป็นยังไงบ้างคะ
ๆอืม
กรอบนิ่ม
ต้องแบ่ง
อันนี้คือไก่นึ่งถั่งเช่านะคะ มาในรูปภาชนะที่เป็นบ้านดินทูโหลนะคะ ที่มาของชื่อตูลู่นั่นเองค่ะ เราจะมีอาสาสมัครนะคะ ชิม
เอาลูกมาด้วย
สิ่งที่เราจะพลาดไม่สั่งไม่ได้เลยก็คือเป็ดกีตาร์แล้วมันมาแล้ว อาจารย์เป็ดกีตาร์มันต่างจากเป็ดปักกิ่งยังไงคะ
อ่า เป็ดกีตาร์คือมันเป็นก็เหมือนเป็ดปักกิ่งนะคะเรากินเนื้อพร้อมหนังเป็นสไตล์ฮ่องกงแต่ห่อเหมือนกันผักเหมือนกันน้ำจิ้มเหมือนกัน
ค่ะ น้ำจิ้มเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเวลาเรากินเราจะได้รู้สึกเนื้อเข้าไปในปากแล้วก็กรอบที่ผิว
ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปเอาเนื้อมันไปทำลาบหรือไปผัดกะเพราให้ปวดหัว
ใช่
เรากินมันเข้าไปเลย
ใช่
มาชิมกันค่ะ
ชิมกันเลยค่ะ
รอให้อยู่ เป็นไง
ภารกิจถัดไปก็คือจัดการ เป็ดกีตาร์นะคะ
กินแล้วมีไอเดียว่าเดี๋ยวเพราะว่าอยู่บ้านจะกินเต้าหู้ไส้แล้วต้มเหมือนอยู่แล้วไง คือทำประจำอยู่แล้ว กินเต้าหู้เป็นปกติอร่อย
เต้าหู้ยัดไส้แล้วก็ทอดแล้วก็ต้มจืด
อร่อย
อันนี้ก็จะเป็นฮะเก๋าไส้กุ้งนะคะ อันนี้จะภาพafter นะคะ หลังจากที่วางไปเพียง 3 นาทีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ถึง
และถัดไปก็จะเป็นเต้าหู้ยัดไส้น้ำแดงนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของขักหงินนะคะ และถัดไปก็คือเต้าหู้ยัดไส้นะคะ ชิ้นใหญ่ไปนิดนึงขออนุญาต แบ่งนะคะ จุดเด่นเนี่ย นุ่มนะ ปกติเต้าหู้ยัดไส้มันจะกระด้างแข็งกว่านี้นะ
ต้องเจอเต้าหู้เต้าหู้ราดหรือเต้าหู้เปล่า
ไม่ใช่ยัดไส้หมูอย่างเดียวแล้ว นี่
สดๆกับเขา
กุ้งเป็นกุ้งเลยนะคะ
ผ้าเลยอะ เขาเหลือแล้วเก็บผ้า
และที่พลาดไม่ได้ก็คือราดหน้าทะเลนั่นเองนะคะ กลิ่นหอมฉุยมาเลยนะคะ ราดหน้า อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะ
โจ้โจ้กาแฟส้มชม
หลังจากชิมกาแฟผสมส้มมาทั้งหมดเลยนะ โจ้
อร่อยมาก
กาแฟที่ผสมส้มที่เด็ดที่สุดต้องใช้ส้ม
ปากเป็ดทอดก็จะเป็นอีกเมนูนะคะ ที่พี่แหม่มบอกว่า ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขนมไหว้ ไข่ ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ คนถ่ายก็กิน สรุปก็คือไม่ได้รีวิวนะคะ กินจนหมดนะคะ ขอจบคลิปนะคะ ด้วยภาพสวยๆของตูลู่นะคะ ท่านใดที่แวะเข้ามาเชียงใหม่นะคะ ก็แวะมาชิมกันได้นะคะ เป็นขักหงินนะคะ มีส่วนลดมีของแถมนะคะ ติดต่อ แหม่มแจ๋ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ